สวัสดีทุกท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้แอดวานก็จะมาเล่าปริศนาแห่งคุนลุนนะคะ ให้ท่านที่สนใจได้รับฟังกันค่ะ ตอนนี้นะคะก็ถึงตอนที่ สิบเอ็ด แล้วนะคะ จิวเทียนค่ะก็ตกใจนะคะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จนทำอะไรไม่ถูก จากที่วางมาดใหญ่โตเขาต้องรีบสั่งให้ลูกน้องที่ตามมาด้วย วางปืนลงแล้วก็ออกไปจากสโมสรทันทีทางฝ่ายของซุยเหยียนจื่อเอง ลูกน้องที่ออกมารุมล้อมก็ต่างออกไปจากห้องโถงเช่นกัน เหยียนจื่อไม่คิดว่าธุรกิจที่เขาจะพูดนั้นจะเป็นเพียงแค่เรื่องปืน สามสิบ กระบอกเท่านั้น จิวเทียนเข้าเรื่องเสนอขายฝิ่นทันที เหยียนจื่อก็อย่างเชิงของจิวเทียนนะคะว่ารัฐบาลเนี้ยปราบปรามเรื่องฝิ่นอย่างเคร่งครัด และคนที่ทำหน้าที่นี้ก็คือลั่วอิ่นซ่งพี่ชายของเขาและเรื่องฝิ่นกับรัฐบาลนี้ก็เป็นเรื่องคอขาดบาดตาย ลั่วจิวเทียนก็บอกกับซุยเหยียนจื่อให้เธอนั้นคิดดูว่าอำนาจในอยู่ที่ใคร จิวเทียนเอ่ยปากขอลูกน้องจากเหยียนจื่อเพื่อความมั่นใจในวันที่รับฝิ่น เพราะคิดว่าลูกน้องของตัวเองนั้นไม่พอ และลูกน้องของเหยียนจื่อก็ดูบ้าระห่ำดี เหยียนจื่อตอบตกลงทันที จิวเทียนขอให้ลูกน้องเหล่านั้นมาหาเขาในอีกสองวันข้างหน้าและอยากให้เธอกำชับกับลูกน้องด้วยว่า ในวันนั้นทุกคนคือลูกน้องของเขา และเขาเป็นลูกพี่ เหยียนจือลุกจากโซฟาเดินมาหาจิวเทียนช้าๆ จิวเทียนถึงกับกลืนน้ำลาย สายตาก็มองไปรอบๆ เหยียนจือบอกกับเขา ไม่ว่าเมื่อไหร่คนพวกนั้นก็เป็นลูกน้องของจิวเทียน วันต่อมาเหยียนจือมาหาผู้บัญชาการหูที่สำนักงานเธอเล่าให้ผู้บัญชาการหูฟังเรื่องที่จิวเทียนอยากจะจับเสือมือเปล่า อยากครอบครองฝิ่น แต่คนของตัวเองหรือแม้แต่เงินก็ยังไม่มี เรื่องนี้ทำเอาผู้บัญชาการหูถึงกับหัวเราะจนท้องแข็ง เขาพูดแซวว่าจิวเทียนไม่น่าจะเป็นน้องชายของอิ่นซง แต่น่าจะเป็นน้องชายของเขามากกว่าผู้บัญชาการหูหันมาบอกกับเหยียนจือให้เอาฝิ่นไว้ทั้งหมดและตอบรับทุกเงื่อนไขด้วย เหยียนจือได้ทีจึงออดอ้อนผู้บัญชาการหู เธอต้องยกคนของเธอให้กับจิวเทียน เธอเลยไม่มีคนช่วยดูแลร้าน เธอขอแบ่งลูกน้องบางส่วนจากผู้บัญชาการหูมาช่วยงานเธอแทนคนที่เสียไป ผู้บัญชาการหูได้ฟังก็ชอบใจ เพราะเหยียนจือเองก็เป็นคนที่จับเสือมือเปล่าเหมือนกันและเพราะความหลักแหลมของซุยเหยียนจือคนนี้ ผู้บัญชาการหูจึงยอมเธอทุกอย่าง วินฉียืนรอวินซงที่ท่าเรือ วินซงมาตามที่เขานัดไว้ แต่วันนี้เขามาคนเดียว เพราะถึงยังไงหากวินฉีต้องการเอาชีวิตของเขาแล้ว ก็สามารถทำได้ไม่ยาก และก็ดูเหมือนว่าการดูแลคุ้มกัน ผู้บัญชาการตำรวจของเหล่าตำรวจนั้น ก็ดูจะล้มเหลว และใช้ไม่ได้ผลกับอินฉี ซึ่งอินซงก็รู้ดีอยู่แก่ใจ แต่ในเมื่ออินฉีไม่อยากฆ่าเขา แต่ทำไมถึงมาเตือนให้เขาระวังตัว หรือว่าจะมีคนอีกหลายคนที่อยากเอาชีวิตของเขา ซึ่งแต่ก่อนอินฉีไม่รู้ว่ามีมากแค่ไหน แต่ตอนนี้อินฉีบอกเขาว่ามีคนที่อยากฆ่าเขาเพิ่มมาอีกหนึ่งคน อินซงแกล้งทำเป็นไม่รู้และอยากให้อินฉีนั้นบอกเขา จากที่อินฉีวิเคราะห์ไว้ คนที่ต้องการให้เขาตายคนนี้ก็เลือกวันไว้ให้อินซงแล้วด้วย อินซ่งหัวเราะกับคำพูดของอินชี เพราะคนที่จะกำหนดวันตายให้คนอื่นได้ ก็คงมีแต่พญายมเท่านั้น อินชีหัวเราะในลำคอ เพราะพญายมคนนั้นคือผู้บัญชาการหู และเขาเองก็ไม่ใช่เป็นคนล่อมา และกลับถูกของล้ำค่าที่อยู่กับอินซ่งล่อมาต่างหาก อินซ่งหันกลับมามองอินฉีแล้วถามเขาที่มาเตือนเพราะอยากช่วยเขา แต่อินฉีตอบกลับเขาเพียงต้องการกระดูกมังกรเท่านั้น อินซงเองก็รู้ตัวตั้งแต่ที่ผู้บัญชาการหูก้าวเท้าเข้ามาที่บ้านสกุลลั่วแล้ว สุยเหยียนจื่อยังสงสัยที่อินซงยอมให้ความร่วมมือกับผู้บัญชาการหูด้วยดี ผู้บัญชาการหูรู้ดีว่าสถานการณ์ในตอนนี้อินซงรู้ว่าเพียงแค่ตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจของเขาก็ไม่อาจสู้รบปรบมือกับผู้บัญชาการหูได้อยู่แล้ว มีเพียงแค่ทางเลือกเดียวก็คือยอมจำนนและจะเป็นทางออกที่ดีกว่า แต่เหยียนจื่อยังไม่วางใจ ผู้บัญชาการหูบอกกับเธอให้สบายใจเถอะ เพียงแค่ลูกน้องของเขานั้นออกแรงสักนิดหน่อย วินซ่งก็มีชีวิตเหลือน้อยลงไปอีกสองวัน เหยียนจื่อฟังแล้วก็ตกใจ เธอไม่อยากให้ผู้บัญชาการหูต้องทำถึงขนาดเอาชีวิตใคร ผู้บัญชาการหูเอ่ยคำพูดของคนโบราณที่ว่า เงินกับชีวิตต้องเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่สำหรับเขาแล้วเขาจะเลือกเอาเงิน ส่วนชีวิตจะให้เป็นคนอื่นเป็นคนเสียแทน ซุยเหยียนจื่อฟังแล้วคิดยังไงก็ยังไม่ถูกต้อง แต่ผู้บัญชาการหูยึดหลักคิดนี้มาตลอด และยังไม่เคยพลาดเลย ทางด้านอินชีกับอินซ่งคุยกันเรื่องสุสานราชวงศ์ฮั่นที่ค้นพบครั้งที่แล้ว เพราะข้างใต้สุสานนั้นยังไม่ใช่สุสานใหญ่ และสมบัติอีกมากมายหากไม่ไปแตะต้องสุสานใหญ่ ชีวิตของอินซ่งก็ยังคงอยู่ต่อไป เพราะเพียงแค่อินซ่งไม่ออกอาวุธหนัก ผู้บัญชาการหูก็อาจจะพุ่งเป้าไปที่เจ้าหน้าที่เฉพาะกิจอย่างเฟิงหลิง และไม่มีทางทำเรื่องนอกกรอบแบบนี้ได้อินซงต้องการให้แน่ใจว่าภายใต้สุสานปลอมนั่นจะเป็นเขาคุนลุ้นหรือไม่ วินฉีได้ฟังต้องเหลือบมองเพราะไม่คิดว่าอินซ่งจะคิดแบบนี้วินซ่งให้เหตุผลจากการที่วินฉีมองแผนการที่ละเอียดขนาดนี้ได้อย่างทะลุปรุโปร่งและคนที่จะทำเรื่องแบบนี้ได้ขนาดนี้ก็มีแต่คนที่อยากจะปกป้องอะไรบางอย่างตอนนี้ทำให้เขาเริ่มจะเชื่อเรื่องเขาคุนลุ้นขึ้นมาบ้างแล้ววินชีได้แต่หัวเราะในลำคอเพราะที่ผ่านมาวินชีมองเห็นปัญหาเพียงแค่ไม่กี่อย่างแต่ตอนนี้วินซ่งทำให้คิดว่าอินซ่งเป็นเพียงคนโง่คนหนึ่งต่อให้มีเขาคุนลุ้นจริงก็คงไม่ถูกค้นหาเจอได้ง่ายขนาดนั้นครั้งนี้อินซ่งรับปากว่าเมื่อเปิดเสี่ยวคุนลุ้นแล้วจะคืนกระดูกมังกรอย่างแน่นอนและต่อให้อินซ่งคืนกระดูกมังกรแล้วเขาก็จะยังคงตามติ้งหยวนซานอยู่เช่นเดิมก่อนที่ทั้งสองจะแยกจากกันวินซ่งขอบคุณที่อินฉีช่วยเหลือเขาในวันนี้วินฉีมาบอกให้อูซวงปิดบังเรื่องสุสานที่แท้จริงกับเฟิงหลิงแต่อูซวงรู้สึกไม่ค่อยสบายใจที่จะทำตามที่อินฉีบอกเพราะเธอเองก็คิดว่าภายใต้สุสานปลอมนั่นอาจจะเป็นเขาคุนลุนก็ได้แต่อินฉีกลัวว่าใต้สุสานปลอมนั้นจะกลายเป็นสุสานของเฟิงหลิงกับอินซ่งแทนซะมากกว่าและถ้าอูซวงยังยืนยันจะบอกทางเข้าสุสานแท้จริงแล้วเฟิงหลินและอินซ่งคงได้ตอบแทนประเทศชาติด้วยชีวิตจริงๆอูซวงจำใจยอมทำตามที่อินฉีบอกวินฉียังกำชับให้อูซวงไปสำรวจที่สุสานปลอมให้แน่ชัดก่อนเพราะเขากลัวว่าจะพลาดพลั้งและไปเปิดสุสานจริงขึ้นมาโดยที่ไม่ทันระวังตัว อูซวงมองหน้าอินฉีแล้วขำออกมาจากที่อินฉีกำชับเธอมันเหมือนกับว่าสุสานเป็นเหมือนตึกที่มีชั้นบนชั้นล่างพื้นที่จริงๆของสุสานที่แท้จริงนั้นมันต้องลึกลงไปจากสุสานปลอมอีกสามจังและยังมีชั้นดินปกคลุมอีกเครื่องมือที่ใช้ขุดธรรมดาไม่สามารถทำได้แน่นอนและถ้าสุสานขุดหาง่ายขนาดนั้นห้าสกุลก็คงไม่ต้องทำอะไรแล้วแต่ยังไงอู่ซวงก็ยังกังวลเรื่องกระดูกมังกรเธอกลัวว่าจะไม่ได้คืนแต่อินฉีดูท่าทางจากที่เขาได้คุยกันในวันนี้แล้วมันไม่เหมือนกับการพูดแบบขอไปทีอินฉีคิดว่าครั้งนี้คงไม่พลาดแน่อูซวงยังไม่แน่ใจว่าถ้าครั้งนี้จะได้กระดูกมังกรกลับคืนมาแล้วอินซงจะต้องเอาคืนมาให้เธอและอินฉีต้องมาเอากระดูกมังกรจากเธออินฉีรู้ว่าอูซวงยังคิดเรื่องการแต่งงานอยู่ขณะที่ทั้งสองก็เถียงกันรถยนต์คันงามก็มาจอดที่หน้าหอนาฬิกาคนที่มาเยี่ยมเขาก็คือซุยเหยียนจือทั้งสองก็เลยออกมาเดินเล่นกันที่ท่าเรือหนานตู้ พวกเขาเดินคุยกันไปตามทางเดิน วินชีคิดว่าซุยเหยียนจือเป็นเหมือนคนที่ลึกลับ และไปมาไม่อยู่นิ่ง เธอเองก็ยอมรับที่เธอไม่เป็นคนที่อยู่นิ่ง เธอเปรียบตัวเองเป็นลูกสาวยุทธภพ ปลิดปลิวไปมาตามแรงลม เมื่อไหร่ที่ปลิวไม่ไหวก็ต้องหาที่พึ่งที่ปลอดภัยและสงบ วินชีไม่เข้าใจว่าการหาที่สงบนั้นยากมากเลยหรือ ซุยเยี่ยนจือเดินลงไปที่ท่าเรือและบอกกับเขา อีกหน่อยเขาก็จะเข้าใจว่าอะไรคือไม่อาจทำตามใจตัวเองได้ และในวันที่เข้าใจเขาก็อาจจะรู้ว่าตัวเองสูญเสียอะไรไปแล้วหลายต่อหลายอย่าง สุยเยี่ยนจือเข้าเรื่องที่เธออยากจะพูด เธออยากรู้ว่าทำไมเขาถึงมาที่เซี่ยงไฮ้ วินชีบอกกับเธอตามตรงว่าเขามาตามหาพ่อ แต่ก็ยังหาไม่เจอ สุยเหยียนจือบอกว่าเขาอะถ้าตามหาที่นี่ไม่เจอก็แสดงว่าพ่อของเขาอาจไม่ได้อยู่ที่นี่ก็ได้ แต่วินชีก็ไม่รู้จะไปตามหาที่ไหนเหมือนกัน เพราะเบาะแสอะไรอะไรก็ไม่มีเลยสักอย่าง และที่เซี่ยงไฮ้นั้นก็ยังมีเรื่องอีกมากมายที่เขาต้องทำ เหยียนจืออยากให้วินชีปล่อยวางทุกเรื่องและไปจากเซี่ยงไฮ้ เธอไม่อยากให้วินชีต้องมาเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งใดๆ วินชีถามเหยียนจือตรงๆว่าผู้บัญชาการหูกำลังตามหาตัวเขาอยู่ใช่ไหม เหยียนจือค่อนข้างจะประหลาดใจที่วินชีรู้เรื่องนี้ วินชีรู้ว่าเหยียนจือรู้ว่ามีคนของซูซานเฉียนติดตามเธอ และเขาเองก็ได้รู้ข่าวเพียงบางอย่างเท่านั้น ซึ่งข่าวข่าวพวกนั้นก็เป็นข่าวที่เธอต้องการให้เขารู้ แต่ไม่ใช่ทั้งหมด และเขาก็ยอมรับว่าตอนนี้ทั้งเซี่ยงไฮ้ คนที่จะสามารถข่มขู่เขาได้ก็คือผู้บัญชาการหูเท่านั้น แต่ยังไงอินชีก็ยังยืนยันว่าจะไม่ไปจากเซี่ยงไฮ้ นับตั้งแต่วันที่อินซ่งเอารูปกระดูกมังกรลงหนังสือพิมพ์ เขาก็รู้แล้วว่าจะต้องเกิดปัญหาตามมาอีกมากมาย ในความเป็นจริงอินชีเองก็อยากใช้ชีวิตที่สงบสุข แต่ตอนนี้เขาต้องตามหาพ่อของเขาให้เจอก่อน และล้างมลทินให้กับพ่อ ซุยเหยียนจือนับถือในความกล้าหาญของอินชี เธอบอกเขาว่าเธอจะพยายามถ่วงเวลาของผู้บัญชาการหู ไม่ให้ต้องเจอกับอินชีให้ออกไปก่อน ที่ผู้บัญชาการหูตามหาตัวอินชีก็แค่จะให้เขานั้นหาเขาคุนลุนให้เจอ วีเถียนมาหาจิวเทียนที่ริมแม่น้ำ เขาเป็นห่วงเรื่องเงินค่าสินค้าล็อตที่กำลังจะเข้ามา แต่จิวเทียนยังทำท่าทีสบายใจ เขายืนยันให้ส่งสินค้าตามเวลาเดิม เขาต้องการยื่นหมูยื่นแมว ส่วนอินชีเดินมาเรื่อยๆจนมาหยุดที่หน้าร้านบะหมี่ใกล้หอนาฬิกา เขาเข้าไปสั่งบะหมี่เพื่อเอากลับบ้าน แต่เมื่อจ่ายเงินคนขายกลับบอกว่าเงินมากเกินไป วินฉีมองหน้าชายคนนั้นแล้วบอกให้เขานั้นไปส่งข่าวว่าเขาอยากเจออาจารย์ของพวกเขาที่นี่ในวันพรุ่งนี้แต่คนขายบะหมี่กลับทำไม่รู้เรื่องจนอินฉีหิ้วชามบะหมี่ออกจากร้านไปส่วนอูซวงก็มาหาเฟิงหลินที่บ้านสกุลลัวเธอรู้ว่าอูซวงได้เข้าไปสำรวจสุสานนั้นมาอีกรอบอูซวงบอกกับเธอว่าอยากจะแน่ใจเรื่องสุสานเพราะตัวเธอเองยังไม่เคยขุดสุสานจริงเลยต้องไปสำรวจให้แน่ใจและตอนนี้เธอก็พบแล้วดูตามฮวงจุ้ยโดยรวมของเสี่ยวคุนลุ้นนั้นไม่เลวเลยแต่ถ้าดูตามการจัดวางก็ไม่น่าที่จะใช่ฮวงจุ้ยขุมสมบัติที่ดีเลิศต่อให้ข้างในเป็นสุสานก็ไม่ใช่สุสานที่สำคัญอะไรก็เหมือนกับสุสานที่พวกเขาไปพบในครั้งแรกถ้าอธิบายตามชั้นหินอูซวงคิดว่าน่าจะเป็นของราชวงศ์ฮั่นตะวันออกหรืออาจจะเก่ากว่านั้นแต่เพราะขนาดที่ไม่ได้ใหญ่อะไรด้านในก็ไม่น่าจะมีของมีค่าสำคัญอูซวงยังบอกเฟิงหลิงอีกว่าเธอวัดจากขอบเขตดินบนหลุมศพใหม่ไม่ได้หนามากสุสานนี้อาจจะเป็นของขุนนางระดับล่างในราชวงศ์ฮั่นจะเป็นเขาคุนลุ้นไม่ได้แน่ๆและครั้งนี้อินชีก็ไปด้วยเฟิงหลินได้ฟังก็ต้องผิดหวังกับสิ่งที่ได้ยินอูซวงคิดว่าใช้เวลาเปิดสุสานหลักแค่ หนึ่งถึงสอง ชั่วยามเฟิงหลินตกใจที่เปิดสุสานหลักได้ไวมากอูซวงบอกกับเธอว่าการเปิดสุสานครั้งนี้ไม่ใช่การปล้นสุสานทำอย่างเปิดเผยจึงทำได้ไว โจชิงไห่มาพบกับตงอินฉีตามที่เขาฝากคนไปบอกจริงๆอินฉีบอกกับโจชิงไห่ที่เฟิงหลินนั้นจะเปิดสุสานที่เสี่ยวคุนลุนอูซวงเปิดคนนำทางแบบนี้แล้วโจชิงไห่จะยังอยู่เฉยได้หรือแต่ยังไงก็ดูเหมือนว่าโจชิงไห่จะรู้เรื่องนี้มานานแล้วตั้งแต่ระเบิดมาจากกองทัพซ่งเจียงและมาตอนนี้ผู้บัญชาการหูก็เข้าร่วมในการเปิดสุสานด้วยโจชิงไห่ที่ยังนั่งกินเกี๊ยวเฉยอยู่เขาบอกกับตงอินฉีให้ปล่อยให้หมาบ้าสองตัวนั้นกัดกันไปแต่อินฉีคิดว่ามันดูจะอันตรายไปหน่อยอินฉีอยากให้โจชิงไห่นั้นพาอูซวงออกไปจากเซี่ยงไฮ้เพราะไม่ว่าใครจะชนะยังไงก็อันตรายอยู่ดีโจชิงไห่ไม่ยอมไปจากเซี่ยงไฮ้เพียงเพราะคำพูดไม่กี่ประโยชน์ของอินฉีแน่ๆเขาเข้าใจเหตุผลของอินฉีแต่เขานั้นยังไม่ไปและจะไม่ยอมให้อูซวงต้องตกอยู่ในอันตรายด้วยอินฉีเกรงกลัวว่าโจชิงไห่นั้นจะไม่ปลอดภัยเพราะตัวเขาเองก็ยังจัดการกับอินซงไม่ได้และตอนนี้ก็ยังจะมาเพิ่มผู้บัญชาการหูเข้าไปอีกคนหนึ่งก่อนอินชีจะกลับไปที่หอนาฬิกาเขาหันมาบอกเป็นในๆกับโจชิงไห่ต่อให้ทั้งสองคนไม่ถูกกันแต่คนนอกก็ยังคงมองว่าทั้งสองคนนั้นเป็นพวกเดียวกันอยู่ดี วินซงให้เปียวจื่อไปรวบรวมสมัครพรรคพวกจากกลุ่มต่างๆ เปียวจื่อกลับมารายงานกับเขาว่าได้คนมาแค่ยี่สิบคน ปืนสี่สิบกระบอก วินซงได้แต่ขำอยู่ในลำคอ เพราะเมื่อถึงเวลาคับขัน เขากลับหาคนที่มาช่วยเขานั้นได้น้อยนิดเหลือเกิน เปียวจื่อยังรายงานอีกเรื่องที่เจียไปทิ้ง จากหนังสือพิมพ์ซ่งเจียงมาที่สถานี แล้วก็ได้คุยกับเขา เจียไปถิงได้ข่าวมาว่าพรุ่งนี้บ่ายสองที่ท่าเรือผู้เจียง จะมีการค้าฝิ่นจำนวนมาก วินซงคิดว่าการค้าฝิ่นเวลาบ่ายสองตามที่ได้ข่าวมานั้น ไม่น่าจะเป็นไปได้ เพราะเป็นช่วงกลางวันและโจ่งแจ้งมาก แต่เจียไปถิงจะพานักข่าวไปอีกสองสามคนไปซ่อนตัว เมื่อมีการค้าเมื่อไหร่จะถ่ายภาพที่เกิดเหตุแล้วก็จะเอาลงไปในหนังสือพิมพ์ เจียงไปถิงอยากให้วินซงส่งกำลังนอกเครื่องแบบไปซุ่มดูด้วย วินซงนั้นเขาไม่อยากที่จะแบ่งกำลังไปเลยจริงๆ เพียงแค่เฉพาะต้องไปเสี่ยวคุณลุ้นกำลังคนก็ไม่พอแล้ว แต่เปียวจือกลัวว่าถ้านักข่าวถ่ายรูปเอาไว้ได้ เขากลัวว่าจะเกิดเรื่องอื้อฉาวกันทั่วเมือง และจะถูกกล่าวหาว่าเป็นพวกเดียวกับโจร วินซงได้ยินก็ยิ่งหงุดหงิดขึ้นไปอีก แต่เปียวจือเสนอให้ใช้คนของท่านทัวแทน เพราะคนพวกนี้ไม่ได้อยู่ในเซี่ยงไฮ้อยู่แล้ว ดูน่าจะเหมาะสมดีกว่า วินซงจึงยอมให้เปียวจือนั้นไปจัดการ ทางด้านของโจจิงไห่ก็พาวี่เทียนนั้นมาให้กับฮวาชิงเฉิง แล้วก็เจียงฐานได้พบกัน ฮวาชิงเฉิงตกใจที่เห็นวี่เทียน โจชิงไห่บอกกับทั้งสองคนว่าเมื่อหลายปีมาแล้วเนี่ย เขาให้วี่เทียนออกมาจากฟาซิลอย่างลับๆ เดินทางไปห้ามณฑลเพื่อขยายอาณาเขตของฟาซิล และตอนนี้เขากำลังทำภารกิจหนึ่งซึ่งต้องขอความร่วมมือจากท่านทั้งสอง ณท่าเรือผู้เจียง รถของจิ๋วเทียนขับเข้ามาอย่างช้าๆ ชายฉกรรจ์กลุ่มหนึ่งเข้ามาขวางหน้ารถเอาไว้ เขาบอกกับจิ๋วเทียนว่าพวกเขานั้นคือคนของเหยียนจือ พรรคพวกทั้งหมดพกอาวุธปืนมาพร้อมสับ และพร้อมทำตามคำสั่งของจิวเทียน จิวเทียนเห็นแล้วก็สบายใจขึ้น ตอนนี้คนหลายกลุ่มต่างแฝงตัวเป็นคนงานบ้าง เป็นคนรอรับสินค้าบ้างเต็มไปหมด รวมทั้งฮวาชิงเฉิงแล้วก็เจียงฐานด้วย จิวเทียนนั่งดื่มชาที่ท่าเรือ เขาเห็นผู้คนมากมายเต็มท่าเรือไปหมด ลูกน้องบอกกับเขาว่ามีการแทรกซึมเข้ามา จนตอนนี้แทบจะแยกไม่ออกด้วยซ้ำว่าใครเป็นใคร เพียงแค่จิวเทียนทำถ้วยชาที่อยู่ในมือแตก เหล่าลูกน้องที่แฝงตัวอยู่ก็พร้อมใจกันเข้ามาช่วยเหลือแล้ว แต่จิวเทียนกลับโวยวายเพราะชุดน้ำชาชุดนี้ราคามันแพงมาก วินซงที่เข้ามาสำรวจที่เสี่ยวคุนลุ้นกับเปียวจือ เขาต้องการให้แน่ใจว่าทั้งกำลังคนและอาวุธ พร้อมที่จะลงมือจับผู้บัญชาการหูหรือไม่ จากคำตอบที่ได้มันน้อยนิดเหลือเกิน ตอนนี้เขาจำเป็นต้องวางแผนวางกำลังคนในภูเขาลูกนี้แล้ว ส่วนตัวเขายอมเป็นตัวล่อให้ผู้บัญชาการหูอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมเอง ส่วนพรรคพวกอีก ยี่สิบ คนที่ได้มาจากท่านถัวให้ปลอมตัวเป็นคนขุดสุสาน เมื่อถึงเวลาที่เขาจับก็ให้จับคนที่อยู่ข้างตัวผู้บัญชาการหูก่อน ทุกอย่างต้องไวและแม่นยำ เพราะมันเป็นการช่วงชิงเวลา วีเถียนนั่งเรือเล็กมาที่ท่าเรือ เขารีบตรงมาที่จิวเทียนทันที ฝิ่นที่ขนมาจะมากับเรือเล็กและจะทยอยขึ้นฝั่ง ทั้งสองตกลงกันว่า ทางคนขายจะทยอยขนลงเรือเล็กและคนของจิวเทียนจะทยอยขนถ่ายสินค้า ฝิ่นเริ่มทยอยขนมาวางตรงหน้าจิวเทียน แล้วก็เริ่มตรวจสอบของ วีเทียนถามเรื่องเงินแต่จิวเทียนจะรอให้ขนของมาให้หมดก่อน เขาถึงจะมอบเงินให้ วีเทียนยอมเชื่อคำพูดอีกครั้ง และเดินไปทางที่คนงานกำลังขนของ ส่วนจิวเทียนตรวจสอบดูกระสุนปืนที่อยู่ในมือ และคิดว่านี่ก็คือเงินที่จะจ่ายให้กับค่าฝิ่นล็อตนี้ไงล่ะ โอ้โห จิวเทียนซ่ามากเลยนะคะ กะว่าจะทรยศค่ะ ไม่มีเงินนะคะ กะว่าจะจับเสือมือเปล่า ก็เดี๋ยวเราตามไปในปริศนาแห่งคุนลุนตอนที่ สิบสอง นะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับจิวเทียน แล้วก็พระเอกนะคะ ของพวกเราก็คือติงอินชีเนี่ยจะไปร่วมสำรวจนะคะ ในการที่จะขุดสุสานเรียกว่าระเบิดหรือขุดดี เสี่ยวคุนลุนนะคะ กับทางเฟิงหลิงค่ะ แล้วก็อู่ซวงด้วยนะคะ มีความสุขกันมากๆ เดี๋ยวกลับมาพบกับหวานได้ใหม่ในปริศนาแห่งคุนลุนตอนที่ สิบสอง ค่ะ หวานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ